สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับ วันนี้ บ้านสวนจอมยุทธจะพามาดูต้นกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อมของสวนลุงแขกนะครับ เป็นลุงของจอมยุทธนี่แหละครับ อยู่ที่บ้านกระทุ่มนะครับ อยู่ติดถนนถนนสตึกบุรีรัมย์ห่างจากสนามบินประมาณประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยครับ ติดถนนเนี่ยครับ กระท่อมนี่ปลูก
แม่มันมีเห็ดด้วยมันมีเห็ดด้วย
ปลูกได้ประมาณสัก ประมาณสามเดือนละ
มันมีเห็ดด้วยเห็ดไข่นก
สามสี่เดือนแล้วครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวพาไปดู
อ่าเป็นเจ้าแรกนะ
แม่มันมี
นี่นี่กระท่อม
ไข่นกแม่มันมีเห็ดด้วยเลยมันมีเห็ด
นี่ต้นกระท่อม
ต้นกระท่อม
พันก้านแดง ก้านแดงเลย
ก้านแดงหนองจอกนะครับ มาจากทนายบอย ต้นสองร้อยห้าสิบสองนะครับนี่ครับ เกิดทุกต้นเลย ไม่มีต้นไหนตายเลย อันนี้ประมาณสามเดือนโตขนาดนี้นะครับ นี่
เจออะไรสีขาวๆเป็นเห็ดเนี่ย
นี่มาเก็บเห็ดหัวหญ้าพี่แกน
<laughs>
แม่แม่เห็ดหัวหญ้าออกเต็มเลย
อ่ะมีเห็ดด้วย
เห็ดด้วย
ไปดูสิมีเห็ด
จอมยุทธเขาไปเจอเห็ดมา
นี่นี่นี่ดอกนั่น
เห็ดหัวหญ้า
ไหนครับ
กินได้นะเนี่ย
เอ้าเห็ด
แขกไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมเนี่ย
เห็ด
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด
เอามีเห็ดมีเห็ดหัวหญ้า
ฮะ
อะไร
เนาะ
เก็บอะไรอยู่
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บอะไร
นี่
เห็ดหัวหญ้า
ครับนี่พอดีมีเห็ดด้วยนะครับ เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดหัวหญ้า
อืม
กินได้นี่
เห็ดหญ้า
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับใช้ตัด
นี่ เหรออันนี้เหรอ
ใช้ตัดเอา
เออเออเจ็บให้ย่าเจ็บให้ย่า
แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ย่าจะเอาไปให้ยายน้อยหมด
ปลูกแบบธรรมชาติเลย
เราไม่ก็อย่าเอาไป
นี่ครับ
โอ้ต้นนี้ ใหญ่มาก
นี่ครับ สมบูรณ์มากนะครับ
อืม ต้นสวยนะเนี่ย เมื่อเช้า
อายุประมาณสามสี่เดือนเท่านั้นเองนะครับสามเดือนสี่เดือน แตกยอดต้นสูงใหญ่นะครับ นี่สูงประมาณ ประมาณหน้าอกแล้ว
เมื่อเช้าเขาเพิ่งเก็บใบไปนะ
เมื่อเช้าลุงแขกเพิ่งเก็บใบออกไปใบที่แก่ๆนะครับ
เก็บใบ
นี่ ก็ใครสนใจอยากจะซื้ออยากจะมาลองชมก็เนี่ยมาได้นะครับ เนี่ยที่สวนลุงแขกอยู่ติดถนน ติดถนนเนี่ยห่างจากสนามบินแค่ห้าประมาณสักห้าร้อยเมตร
สนามบินบุรีรัมย์
อืม
นี่ให้ดูรอบๆนะ สองย่าหลานก็จะเก็บเห็ดกัน
เขาเจอเห็ดหัวหญ้าเขาเจอเห็ดหัวหญ้า
อร่อยนะ
อันนี้ก็จะเป็น รดน้ำ เนี่ยต้องรดน้ำให้น้ำด้วยนะ ให้น้ำเป็นสายยางแบบนี้ อ่ะได้เยอะยัง
พอดีเจอเห็ดหัวหญ้านะครับเขาเรียกเห็ดหัวหญ้านี่เห็ดที่กินได้จะเกิดใน ต้นหญ้านะครับนี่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 
พ่อถ่ายทำให้
นี่ หัวหญ้า ไปดูหนุ่นจอมยุทธ
เจ้าของสวนนะคะ
เก็บไปให้
คุณเข
หมกให้ยายไหลมาก
หัวย่าง
ฮะ
แสงอะ
เห็ดหัวย่าง
ก็เจอที่ไปเจอกับพ่อนู่นนู่นตรง เอาดอกนี้สวย
ทั้งหมดกี่ต้นคะลุงแขกเนี่ยกระท่อมเนี่ย
ร้อยสิบสองต้น
ร้อยสิบสอง กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ร้อยสิบสอง ห้าเดือนพอดี
ห้าเดือน เก็บกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ห้าเดือนกับอีก ฮะ
เก็บเก็บกี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง
อืม ต้องกินใบยังไงใบอ่อนหรือใบแก่
ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยว จะสาธิตวิธีการกินให้ดูนะเนี่ยเขาต้องกินใบแก่ๆ ใบแก่ๆ เอาก้านออก
เออมันมันมันแก่
แกะก้านออก นะนะเอาก้าน ก้านนี้เอาออก เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็เอาน้ำซัดเข้าไปเลย <laughs> ตอนแม่ชัดกินอยู่นครกินบ่อย
นี่เอาก้านมันออกอย่างนี้นะครับก้านมันออกแบบนี้ออก กินสดๆกระท่อมสดๆจากต้นนะครับ
<laughs>
อืมอืมอืม
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง
อืม
ต้องบอกครับ
เหมือนใบฝรั่งไหม
ชาที่ลิ้นเลยชาที่ลิ้นเหมือนกินหมากอ่ะ
ไม่เหมือนกินฝรั่งใบฝรั่งใช่ไหมเหมือนกันไหม
ไม่ต้องบอกสรรพคุณเขาด้วยเป็นแก้ร้อน
อืม แรง
อะไร ความดันความอะไรบอก
กิน
ของแท้ เป็นกระท่อมก้านแดงหนองจอกนะครับของแท้เลย ไม่กลายพันธุ์เนี่ย
ขมไหม
ไม่กลายพันธุ์เนื่องจากว่า เพาะจากต้น ปักชำนะครับ
เสียบราก
อ่า
เสียบยอด
อืมโดยการเสียบยอด
เสียบยอด
ดูแลสุขภาพแข็งแรง
ปักชำ อืม
เป็นอันคนไทยคนเฒ่าได้
กระท่อมมันก็จะช่วย
กินอายุจนว่าแปดสิบปีแล้วยังเห็น
ศึกษามาอยู่ มันจะช่วยลดน้ำตาลคนที่เป็นเบาหวานก็ช่วยลดน้ำตาลแล้วก็ เวลาใครท้องเสียเนี่ยเคี้ยวได้เลยนะจะช่วยได้เลย
มันมาแจก
โรคกระเพาะ
ใช่
เห็นเขาถ่ายทำที่ปักได้เห็นไหมคนแก่ๆอายุตั้งเจ็ดสิบแปดสิบทำงานได้แข็งแข็งแรงเขากินใบกระท่อม
จอมยุทธก็ช่วยย่าเก็บเห็ด
ไม่ล่ะ
<laughs> ไม่มีขี้ควายหรอก
นี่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 
ใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็จะมีแกลบใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมแกลบดำ
ฮะ อืม แบบดำ
เนี่ยใส่ปุ๋ยมันเป็นแกลบดำ
ครับครับ ดอกงามงามหนานั่น
เอารีบวิ่งมาเร็วเร็ว
ดอกใหญ่ดีตัว
อืม
เยอะเลย
อันนี้จอมยุทธเขาเก็บเห็ดช่วยย่า
หมู่บ้านของมัน พอดีมันงาม
เนาะ
ชอบเลย
คนดิ้นแน่ว่ามันก็เนาะ อืมเก่งมากเลย
โอ้โห
อืม เก็บเหมือนพ่อเลยเก็บไม่เอาขา
ไหนได้เยอะไหมขนุย
เยอะนี่
โอ้เห็ดหัวหญ้า
จะทำคลิปเก็บเห็ดหรือใบกระท่อมเนี่ยสรุป เห็ดก็ได้
ที่เจอของกินก็เก็บของกินก่อนนะครับนี่นี่นี่
ของกินที่หายากที่สุดนะปีหนึ่งมีครั้งเดียว
เห็ดอะไรนะ
เห็ดหัวหญ้า
เห็ดดอกหญ้า นี่เดี๋ยวเราเดินดูต้นกระท่อม
บ้านลินยังไง
โอ้ชาลิ้นเลยนะครับกินเข้าไปแล้วชาลิ้นเลย
เฮ้ย <laughs> เอาอีกบ่
มันมันมันเมาบ่ตลก
บ่เหลียว
ไม่เมา
แต่มันเมาคือเรา
ไม่เมา
แต่มันไม่เอาถุงมามาใส่เห็ดแล้ว
ก็ว่าหลังบัก
เข้าแล้วไปสิปลูกมันต่อ
แล้วก็สิรอด โอ้มีราคา
ก็ลอกก่อนเท่าไหร่เขาจะให้เฮ็ด มาไปใส่หลง
ก็สิรอด
ให้เปิ่นมาหาทุนก่อนให้เปิ่นมาปลูกน้ำตะโหลอยู่นี่ล่ะ ปลูกเบิดเลยเอาไว้สองงานลูกไก่
นี่
ปลูกยัง
ปลูกแม่งนี่แล้ว
ปลูกกระท่อมนะ
อืม
เห็ดหัวหญ้านะครับอยู่ในแปลงกระท่อม จะไป
ไปปลูกก้อนรวยก่อนตัวของธรรมดาแนวขายใบแม่
<coughs> จะไปต้มกิน
นี่มันมันออกมันเกิดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ
บ่ได้ไปขายนี่เนาะเก็บใบขายได้เบิดปีตัว
เนี่ย
ครับผม
ถ้าใช้สารเคมีถ้ายาฆ่าหญ้าเนี่ยมันก็จะไม่ออกเห็ดพวกเนี้ย
โอ้ยบ่ขาดแล้วก็สิแบบสิละดิตัดเอาอย่างเดียวบัดนี้มันดินมันก็ซุ่มตลอด
เนี่ยวันที่ วันที่ไอ้ลมมันแรงอ่ะ
เออ กูว่ายามยามยามลมมาแห้งกูยันต้นใหญ่ๆมันสิโคนแหมต้อง
โอ้
อืมบ่โคนดอก
มัดไว้
ใบขาด
เหนียวดี
มันเป็นปลาแล้วมันก็อยู่กันไหวเนาะ
เลยนะ ใบหลุดเลย
มันอยู่กันไหวเนาะ
มันเป็นทรงคุ้มตัว
โอ้ คือใบถมเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งมันแตกว่ะนั่นเบิ่งมันแตก
โอ้มันแตกมันแตกเหงาเลยเนาะมันบ่ได้ไปแตกกันอืมมันต้องเป็นคุม
ยอดอ่อนๆ
บัดนี้ไม่ใหญ่เบิ่งบัดนี้นี่
เออตามันเนี่ยแตกสุขอเลย
เบิ่ง เบิ่ง
งามครับ
ไอ้สองตัว
ระหว่างถ่ายก็เจอ มีแต่ธรรมชาติอุ้ยไข่
เนี่ย
ไข่นก ไข่นกอะไร อืมไข่นก
เป็นไข่นกกระทานะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ นกกระทา
ไม่ใช่หรอก ไม่ได้เลี้ยงนกกระทาไม่ใช่เหรอ
มันมาอยู่เองนะครับอยู่ตามธรรมชาติ
ตอนนี้เขากำลังเก็บเห็ดอยู่นะ
อ๋อ
ได้ไหมลูกได้เยอะไหมเห็ดอ่ะ
เยอะเลยถุงหนึ่งเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จจะหมด
โอ้
รู้ว่ามันมีอีก
ไหน
ให้แม่ให้แม่ดูก่อน
ให้แม่ถ่ายก่อน
โอ้ได้ถุงหนึ่งเลยนะคะ
นี่ เห็ดหัวหญ้า
ได้มาถุงหนึ่งเลย เอาไปทำอะไร
กินเอาไปแกงเอาไปหมก
ย่า อ๋อ ไปแกงเห็ด หรือว่าหมกก็ได้ ปิ้งก็ได้ หายากครับ
หอมนะ เห็ดหัวหญ้านะครับ
เหมือนเห็ดฟางไง
<laughs> เจอเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันเหมือนหมาป่าเลยจำยุทธ
ก็วันนี้ก็พาจอมยุทธมาเที่ยวสวนกระท่อมลุงแขกนะครับ
อ่ะสรุปไปทางนู้นหันหน้าไปทางสวน
ก็เขาปลูกร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสองต้น
ร้อยสิบสองต้นห้าเดือนนะครับ ก็ ร้อยสิบสองต้นห้าเดือนกระท่อมร้อยสิบสองต้นห้าเดือนนะครับ นี่นะครับ อยู่ถนน สองหนึ่งเก้าสตึกบุรีรัมย์ห่างจากสนามบินประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับ ครับฝากติดตามบ้านสวนจอมยุทธด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ